สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดในบทที่ 10 นะครับ ของกลศาสตร์ของแข็ง เสานะครับ เรื่องเสา หัวข้อนี้เราจะพูดเป็นหัวข้อย่อยในเรื่องของ การใช้สูตรของออยเลอร์นะครับสำหรับเสาที่มีที่รองรับแบบอื่นๆนะครับ ที่นี้เขาจะบอกว่าเราสามารถใช้สูตรของออยเลอร์เนี่ย ใช้ในการหา เสาที่มีแบบรองรับแบบเงื่อนไขอื่นๆได้ แล้วก็สังเกตนะครับ อันนี้เป็นสูตรที่ใช้ใน เรื่องนี้นะครับ สังเกตว่า L เราเนี่ยจะ จากจุด B ถึงจุด A นะครับ แต่ว่า LE เราจะมี ตัวแปรใหม่มาคือตัวแปร LE นะครับ LE ในที่นี้ จะมีความยาวเป็น2เท่าของความยาวจริงๆนะครับ นี่สังเกตได้ LE เท่ากับ 2L หรืออาจจะพูดได้ว่าเป็นความยาวประสิทธิผลนะครับ หรือว่า effective length ก็คือ LE โอเคครับ เราไปเริ่มทำโจทย์กันเลย โจทย์ในข้อนี้นะครับ โจทย์บอกว่าเสา AB นะครับ นี่มีรูปมาให้ด้วย เสา AB รับน้ำหนัก ตรง0 P ขนาดเท่ากับ 60 กิโลนิวตัน เคเบิล BC และ BD ตึง และป้องกันการเคลื่อนที่ของจุด B ในระดับ XZ และป้องกันการเคลื่อนที่ของจุด B ในระดับ X น่าจะเป็น YZ นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น YZ เขาน่าจะพิมพ์ผิด เมื่อใช้สูตรของออยเลอร์แล้ว และสัดส่วนความปลอดภัยเท่ากับ 2.2 safety of factor นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ factor of safety โดยไม่คิดแรงตึงในสายเคเบิล จงหาความยาวสูงสุดที่ L ที่ยอมให้ โดยใช้ E เท่ากับ 200 จิกะปาสคาล สูตรข้อนี้นะครับ เรามาดูก่อนว่า โจทย์เนี่ย กำหนดอะไรมาให้เราบ้าง โจทย์กำหนดค่า P มาให้ ค่า factor of safety มาให้ ค่า E มาให้ โจทย์ถามหาความยาวสูงสุด L โดยกำหนดค่า E มาให้อีกทีหนึ่ง 2 E เท่ากับ 200 จิกะปาสคาลนะครับ จิกะ 10 กำลัง 9 นะครับ อย่าลืมด้วย ไม่งั้นจะผิด เรามีสมการพื้นฐานนะครับ สมการพื้นฐานเป็นของเรื่องนี้ก็คือ P critical เท่ากับ pi กำลัง 2 EI ส่วน LE กำลัง 2 LE คืออะไรครับ LE บอกไปแล้วครับ LE คือความยาวประสิทธิผลนะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 2L สูตรนี้ไม่มีอะไรมากครับ โจทย์ต้องการถามหา P critical P critical หาได้จากสูตรนี้ เรารู้แล้วเรารู้ P รู้ factor of safety รู้ E E ในสมการพายเรารู้ L เรารู้ไหม L เราไม่รู้ L เราขอให้เราหา แล้วก็มาดูกันว่าอะไรบ้าง P critical นะครับคือน้ำหนักวิกฤตที่จะทำให้เสาเราไม่เสียหายก็คือว่าเมื่อเราใช้แรงกด P ลงมาเนี่ย มันจะมีอยู่ค่าหนึ่งที่ ทำให้เสาโก่งงอได้ ซึ่งตาม หลักแล้วเนี่ยถ้าค่า P เนี่ยน้อยกว่าค่า P critical นะครับ เสาจะยังคงรักษาเสถียรภาพได้อยู่ แต่ถ้า ค่า P เนี่ย มากกว่า P critical แล้วเนี่ย เสาจะเกิดการโค้งงอหรือหักได้ โอเคนะครับ โจทย์ต้องการบอกว่า P critical ที่ทำให้เสาเราไม่เสียหายเนี่ยจะ มีค่ากับ P คูณ factor of safety ก็คือ 2.2 นะครับ ก็จะได้นี่ครับ 60 กิโลนิวตัน กิโลนิวตัน 10กำลัง3นะครับ คูณ 2.2 ก็ได้ 132 กิโลนิวตัน จากนั้นเราลองมาพิจารณา LE หรือความยาวประสิทธิผลนะครับ ซึ่งเขาบอกว่า พิจารณาการที่ของจุด B ในระนาบ XZ แล้วก็ในระนาบ YZ อันนี้ก็พิมพ์ผิดนะครับ ต้องเป็น x เปลี่ยนเป็น y YZ เรามาดูทีละระนาบนะครับ เริ่มจากระนาบ XZ ระนาบ XZ นะครับ นี่นะครับระนาบ XZ XZ LE เท่ากับ 0.7 L 0.7 มาจากไหน มาจาก สามเหลี่ยมพีทาโกรัสนะครับ ก็ ลองดู อันนี้โจทย์ ข้อนี้โจทย์เขาน่าจะกำหนดมาให้นะครับว่า LE เท่ากับ 0.7 L ใช่ข้อนี้เขากำหนดมาให้ ส่วนระนาบ YZ เท่ากับ LE เท่ากับ 2L เขามีบอกเลยครับว่าที่ 0.7 L เพราะเสาในระนาบ x z เนี่ยปลายด้านหนึ่งยึดแน่นและปลายด้านหนึ่ง อิสระ x นะครับปลายนี้ยึดแน่นส่วนปลายนี้อิสระ ส่วนในแกน y z เท่ากับ 2L เพราะว่าเสาในระนาบ y z ปลายด้านหนึ่งยึดแน่นและปลายด้านหนึ่งหมุน นี่ด้านนี้ยึดแน่นส่วน ด้านนี้เป็นจุดหมุน จากนั้นเรา ไปเปิดตาราง หาค่า i นะครับ ในแกน x แล้วก็ค่า i ในแกน y เหล็กอันนี้จะใช้เป็น W 250คูณ32.7 นะครับ ไปเปิดตารางด้าน ท้ายเล่มของ text หรือหนังสือได้ ก็จะได้ค่า ix มาแล้วก็ค่า iy มาเป็นค่าโมเมนต์ความเฉื่อย จากนั้นเราก็แทนเข้าสู่สมการเลยครับ เพราะเรารู้ค่า y แล้ว เอ้ยรู้ค่า l แล้ว ซึ่ง le เท่ากับ 0.7 L หาความยาว L ในระนาบ xz ก็มาดูครับ แทนค่า pi เรารู้ e เรารู้โจทย์กำหนดให้ i เราเปิดตาราง le ที่เราหาคือใน xz คือ le เท่ากับ 0.7 L ก็แทนค่า แทนค่าแล้วก็ ย้ายตัวแปรที่เราต้องการหา ขึ้นไปอยู่ในเทอมเดียวแล้วก็ย้าย PCR ลงมา คูณ แล้วก็ยกกำลังสองทั้งถอด square root ทั้งสองข้างนะครับ จากนั้นก็ได้ค่า L เท่ากับ 14.5637 เมตร ระวังนะครับระวังค่าหน่วยด้วยตัวดูหน่วยด้วย 10 กำลัง 9 จิกะปาสคาลนะครับ กิโลนิวตัน 10 กำลัง 3จากนั้นเราพอเราหาความยาว L ในระนาบ XZ ได้แล้วเนี่ย แล้วก็มาหาความยาวในระนาบ YZ กันต่อ ก็ใช้สูตรเดิมครับแทนค่าเข้าสมการเหมือนเดิม ก็จะได้ค่า L เท่ากับ 13.5484 อันนี้เราก็รู้คำตอบทั้งหมดของ โจทย์ที่ถามหาแล้วเพราะว่าโจทย์ถามหา L ที่ยอมให้ ได้โดยใช้ E เท่ากับ 200 จิกะพาสคาลก็รู้ทั้งระนาบ XZ แล้วก็ระนาบ YZ แล้วนะครับ ในแก้หน่อย โอเคครับ วิดีโอนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้ พูดถึงเรื่อง เสาที่มีรองรับแบบอื่นๆนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อ คนที่ผู้ที่สนใจนะครับ โอเคครับขอจบ วิดีโอเพียงเท่านี้ครับ